มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ทุ่มงบ 60 ล้านบาท ร่วมโครงการสิ่งแวดล้อม Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า มุ่งขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมายสังคมคาร์บอนสมดุล บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับกระทรวงสาธารณสุข การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน เพื่อริเริ่มโครงการด้านสิ่งแวดล้อม Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า โดยมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย จะทำหน้าที่ในการติดตั้งระบบแผงพลังงานแสงอาทิตย์ หรือแผงโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยผลิตพลังงานไฟฟ้าให้แก่โรงพยาบาลชุมชน โดยนำร่องที่โรงพยาบาลน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นแห่งแรก ก่อนจะขยายไปยังโรงพยาบาลชุมชนต่างๆ จนครบ 40 แห่งทั่วประเทศ ภายในปี 2575
ที่มาของโครงการนี้คือจริงๆแล้วมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยอยู่ในเมืองไทย 60 ปีตอนนั้นเป็นครบรอบ 60 ปีที่แล้ว นอกจากว่าเราจะ ตอบแทนให้กับสังคมไทยไม่ใช่ทำธุรกิจอย่างเดียวคราวนี้การตอบแทนก็ทำกันมาเรื่อยมาแต่ไม่เป็นโปรเจกต์ที่แบบชัดเจนแล้วก็ long term หมายถึงว่าเป็นระยะยาวนะครับแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรให้ประเทศไทยที่เป็นระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นการทำให้เป็นระยะยาวเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนไทยนะพอมองคุณภาพชีวิตของคนไทยก็มองถึงคุณภาพชีวิตของคนต่างจังหวัดหรือคนที่มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็ได้เรื่องของโรงพยาบาล แล้วหลังจากนั้นเราก็ดูเรื่องพลังงานอย่างที่เรียนไว้คือประเทศชาติต้องการพลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็ลด CO2 คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลดภาวะ โลกร้อนหรือภาวะ เรือนกระจกนะครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้นะครับที่จะเสนอเข้าบอร์ดแล้วก็อนุมัติออกมาโรงพยาบาล ที่เราตั้งเป้าก็คือโรงพยาบาลที่เป็นเขาเรียกโรงพยาบาลชุมชนคือโรงพยาบาลขนาดเล็กโรงพยาบาลนำร่องคือที่โรงพยาบาลน้ำพอง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก40 กิโลนะครับก็เป็นโรงพยาบาลแรกที่เราจะติดตั้งให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเดือนมีนาก็จะเป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งอย่างที่ผมเรียนไว้บนเวทีเมื่อกี้คือว่า อาจจะเป็นที่แม่เมาะหรืออาจจะเป็นที่เชียงรายก็กำลังเลือกกันอยู่ซึ่งเรากำลังคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเหล่านั้นอยู่แต่อย่างที่เรียนไว้แล้วก็คือเรามีความตั้งใจว่าถ้าเราติดตั้งได้มากกว่านั้นในแต่ละปีเราก็จะทำนะครับแล้วเราก็ไม่ได้หยุดที่10 ปีนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นที่เราคิดกันก็ประมาณนี้ แต่เจตนารมณ์จริงๆก็คือว่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกปีนะครับมิตซูบิชิได้อะไรจากโครงการนี้จริงๆแล้วมิตซูบิชิก็ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนแต่ผมเชื่อว่ามิตซูบิชิคนในมิตซูบิชิทุกคนก็จะหรือมิตซูบิชิที่ญี่ปุ่นก็จะภูมิใจว่าเราทำให้คนไทยจริงๆนะครับแล้วผมในฐานะที่เป็นคนไทยและอยู่ใน คณะกรรมการบริษัทคือ board director ก็ดีใจนะครับที่ ญี่ปุ่นหรือบริษัทแม่ก็ยอมทำเรื่องนี้เพื่อคนไทยนะครับก็ มิตซูบิชิ ได้ก็คือได้ช่วยประเทศชาติได้ช่วยเหลือประชาชนชาวไทยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ภายใต้ความร่วมมือในระยะต้นของโครงการนี้ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ทุ่มงบประมาณ 60 ล้านบาท เพื่อใช้ในการติดตั้ง และส่งมอบระบบแผงโซล่าร์ซึ่งครอบคลุมถึงการดูแลรักษารายปี โดยการติดตั้งแผงโซล่าร์ดังกล่าว จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง 25 ปี และคาดว่าโครงการนี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงพยาบาล ที่เข้าร่วมโครงการได้ถึงกว่า 17,300 ตัน ในระยะเวลา 10 ปี นอกจากนี้ยังช่วยโรงพยาบาลแต่ละแห่งที่เข้าร่วมโครงการลดค่าไฟได้มากถึง 400,000 บาทต่อปีเลยทีเดียว